สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมนายจิรพัฒน์เลืองโชติวินนะครับ
ผมนายพิชากรจันโทรัตน์ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอการรักษาผมร่วงนะครับ
ถูกต้องครับ
ก็การรักษาผมร่วงเนี่ยมีอยู่สองประเภทคือ ผมร่วงจากธรรมชาติ แล้วก็ผมร่วงจากทางเคมีนะครับ
ถูกต้องครับ
ผมร่วงจากทำทางธรรมชาติเนี่ยคือกรรมพันธุ์เพราะว่าพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยมีหัวโล้นก็อาจจะหัวโล้นตามกรรมพันธุ์ได้
ถูกต้องครับ
ส่วนทางเคมีเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าโดนแสง ยู วี เยอะ หรือว่าการทำสีผมหรือเปลี่ยนสีผมบ่อยๆ แล้วก็การอาบน้ำอุ่น หรือว่าการใช้ไดร์เป่าผมเยอะๆ ก็อาจจะทำให้ ผมร่วงหรือว่าหัวล้านได้นะครับ
ใช่ครับและวิธีการแก้ปัญหานะครับมีง่ายๆเลยครับผมเริ่มต้นด้วยการใช้ครีมที่ใช้ครีมแชมพูสระผมที่เอาไว้ดูแลผมร่วงนะครับผมและต่อมาใช้ครีมนวดผมให้มันดีขึ้นนะครับและต่อไปนะครับผมใช้ผ้าขนหนูเช็ดให้มันแห้งนะครับโดยไม่ขยี้จนเกินไปนะครับผมสิ่งสุดท้ายนะครับผมใช้หวีที่มันหวีห่างๆและบางๆครับและไม่ควรหวีจนแรงเกินไปครับผม แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ